โรงเรียนขึ้นแล้ว
ค่ะค่ะค่ะคุณครูคะตอนนี้หนูยังไม่อยู่หนูขอไปเล่นห้องของเล่นก่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้ให้มากิน ให้มารายงานตัว
ค่ะ
ทำไมมาสายไปเล่นมือถือใช่ไหมเนี่ย มือถือเก็บก่อน
ค่ะ
รายงานตัว
สวัสดีค่ะ แม่ย่านะคะ ตั้งสือบงชื่อเล่นชื่อแม่ย่าจริงค่ะ
ชื่อเล่นชื่อเมย่าจริงค่ะ เออ แล้วชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อจริงชื่อเล่นค่ะ
โอเค เธอรองเท้าใส่ถูกไหมเนี่ย
ก็ถ้าใส่ผิด หนูขอโทษนะคะ ให้ให้โอกาสหนูกลับนะคะ
โอ้โหไม่คุยเลยเราให้โอกาสได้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 อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเธออยู่ชั้นอะไรคะ
ฉันหนูหนูให้หนูใกล้ชั้นป .4 แล้วค่ะ
ใกล้ชั้นป .4 แล้ว สีที่ชอบเธอชอบสีอะไร
สีม่วงกับสีชมพูค่ะ
สีม่วงกับสีชมพูทำไมชอบสีม่วงคะ
ก็มันดูสดใสที่ที่มันสีชมพูอะค่ะ มันมันจะดูสดใส
เพราะแสดงว่าเธอเนี่ยเป็นคนเป็นคนชอบวาดรูปใช่ไหม
อืมก็คนวาดรูปค่ะ
อ๋อเหรอถึงชอบ
วาดรูปเก่งมากค่ะ ทั้งทั้งวาดรูปเกมอะไรก็วาดรูปไอแพดได้
อ๋อเหรอ
มันมันดูง่ายๆขึ้นอะวาดแล้วก็วาดทีวีมันง่าย ๆเหมือนกันนะคะ
อ๋อแล้วเอาพวกกีฬาอย่างเงี้ยกีฬาเธอชอบอะไร
ก็ชอบกีฬาพวกพวกที่มันเป็นนักบอลนะคะ
ชอบนักบอล
อืม
แล้วนักบอลที่เธอชอบก็คือใครมีไหม
เธออยากอยากรู้ไหมคะว่าหนูเก่งแค่ไหนคะ หนูทำได้แล้วก็แล้วก็อารามมันกลับมาหาหนูมา มันก็กระเด้งกระเด้งอย่างนี้ แล้วมันก็มาหาหนู
หนูทำได้เหรอคะ
ทำได้ค่ะ
ถ้าเธอทำได้ฉันจะส่งเธอไปซีเกม
โอเคค่ะ
โอเค แล้วเธอทำฉันดูดิ
ไม่ใช่ค่ะ หนูทำแบบนี้ได้ค่ะ แล้วก็ต้องก้มนะคะเดียวกันแล้วก็ต้องรอมันนะคะคอยดูนะคะ
อืม ไม่น่าผายมืออ่ะ
คอยดูนะจ๊ะ
โอ้
นี่นี
โอ้ เออ
่
อันนี้บอกตรงจะให้ฉันดูไหม
ใช่ค่ะ แต่หนูทำได้แบบนี้ ถ้าหนูโตแล้วหนูทำแบบนี้ค่ะทำแบบนี้ทำแบบนี้ให้มันอยู่ในตัวหนูค่ะ
โอ้
ที่มันทำแบบนี้
อ๋อหมุนรอบๆถ้าโตแล้วอะ
โอ้แล้วถ้าถ้าไงใจครูตรงนี้ อ่านั่งโอเค แล้วถ้าให้เธอเลือกระหว่าง ขับรถ ขับเครื่องบิน เธอจะขับอะไรคะ
ไม่ใช่ค่ะ หนูขับรถธรรมดาที่หนูซื้อรถใหม่มาค่ะ
รถยี่ห้ออะไรคะ
กดชื่อก็ได้นะคะหรือว่า
ยี่ห้อกุชชี่ ขับรถยี่ห้อดีด้วยเออเหรอแสดงว่าพ่อแม่เธอรวยมากเลยสิ
ไม่ใช่ค่ะ หนูจะบอกนะว่าเราอะ ลืมที่พกอาหารมา
ลืมเลยนะ
ลืมที่พกอาหารมาค่ะ
อ้าวไม่เป็นไร เดี๋ยวมื้อเที่ยงเนี่ย เดี๋ยวครูเลี้ยง
โอเคค่ะ
เธอชอบอันนี้ว่า.